ต้องบอกได้ว่า LinkedIn เนี่ยเป็น professional social network ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ครับผม ดังนั้นเนี่ยหน้าโปรไฟล์ LinkedIn ของเราเนี่ยก็เหมือนกับ personal branding ที่เราอยากจะสื่อสารให้คนอื่นรับรู้ ว่าเราเนี่ยเป็นใครเราทำอะไร และเราโดดเด่นกว่าคนอื่นยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีหน้าโปรไฟล์ LinkedIn ที่ดูดีและน่าเชื่อถือเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากเลยครับ ในส่วนแรกนะครับก็จะเป็นส่วนของ headline ซึ่ง headline เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่อยู่ด้านล่างชื่อของเราเวลา recruiter เขาอยากจะ search หาด้วย keyword ไม่ว่าจะเป็น skill หรือว่าทักษะหรือประสบการณ์ที่เขาต้องการจะมองหาอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการมี headline ที่ดีเนี่ยก็จะทำให้ recruiter สามารถ search ด้วย keyword นั้น และสามารถเข้าถึงเราได้มากขึ้น โดยคำนั้นเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดควรจะเป็นคำที่สั้นกระชับตรงประเด็น หรืออาจจะเป็นแค่ keyword บางอย่างก็ได้ครับผม ในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของ summary นั่นเองนะครับเราจะเขียนคำเพื่อเล่าเรื่องราวของเรายังไงให้คนสามารถเข้าใจแล้วก็ touch เราภายใน 30 วินาที โดยข้อความ summary นั้นควรจะเป็นข้อความที่สั้นกระชับตรงประเด็น นอกจากนั้นเนี่ยยังควรจะ inspire คนอื่นได้ด้วยนะครับ ยิ่งข้อความของเราน่าดึงดูดมากเท่าไหร่นะครับ ก็จะยิ่งทำให้ Recruiter สนใจโปรไฟล์ของเรามากยิ่งขึ้นครับ ในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของ body ซึ่งส่วน body เนี่ยประกอบด้วยทักษะความสามารถของเรา และประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ โดยในส่วนนี้เนี่ยเราควรจะใส่ให้ละเอียดทั้ง achievement ที่เราเคยผ่านมา หรือว่าตอนนั้นเราทำอะไร เรามีความรับผิดชอบในส่วนไหนบ้าง ยิ่งมีความละเอียดมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้โปรไฟล์ของเราเนี่ยน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นครับ ในส่วนของ skill ใน LinkedIn เนี่ยนะครับ ใน LinkedIn จะมีฟังก์ชันให้คนมา endorse skill ของเรา เป็นการให้ connection ของเราเนี่ยมารับรองความสามารถของเราว่าเราเนี่ยมีทักษะเหล่านั้นจริง ๆ ดังนั้นเนี่ยการที่เราเนี่ยเริ่มต้นใช้ LinkedIn เนี่ยนะครับเราอาจจะให้เพื่อนร่วมงาน หรือว่าคนรู้จักหรือว่าเพื่อนสมัยเรียนของเราเนี่ยมารับรองทักษะความสามารถนั้น ก็ยิ่งทำให้โปรไฟล์ของเราเนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นครับ สุดท้ายนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ additional ต่างๆครับเพื่อเพิ่มความดึงดูดให้กับโปรไฟล์ของเรามากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ award หรือว่ารางวัลที่เราเคยได้รับ หรือบางคนอาจจะมีเว็บไซต์ส่วนตัว หรือว่าเป็น portfolio ของเรา และนอกจากนั้นนะครับสิ่งสำคัญเลยก็คือ เราควรจะใส่ช่องทางการติดต่อของเราครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรหรือว่าเป็นอีเมลส่วนตัวของเรา เพื่อให้ Recruiter สามารถติดต่อเราได้ง่ายขึ้นครับ ถ้าอยากรู้trick ดีๆมากกว่านี้นะครับ สามารถกดติดตาม LinkedIn Profile ของ GetLinks ได้เลยนะครับ